ครับพี่เช็คให้แล้วนะครับ ก็อาการก็ตามที่พี่ว่านะ
เลยบูมขึ้นมาเลย ด้วยการที่ใช้งานง่าย เค วาย ซี ผ่านเร็วหรืออะไรเงี้ยคน
volume input นะ
ไปใช้ที่ตลาดตลาด
นะครับ
ทีนี้ตั้งแต่ปีสองพันสิบเจ็ดที่ผม Binance มาเนี่ย
volume input เป็นเป็นทุกช่องเลยแบบเนี้ยนะครับ
ตลาดเนี้ยถ้าเรามองไอ้ตัวใหญ่ๆ
นะครับ อาจจะไม่ใช่แค่ volume input อาจจะเป็น volume
ครั้งที่ตลาด bull run
ทุกตัวต้องเช็คหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คให้ทุกจุดเลยนะครับ เช็คล้างอาบน้ำ
จะเรา
อ่าเบื้องต้นสรุปไว้แบบนี้ก็คือสไลด์เนี่ยดีนะ สไลด์ตอนนี้ไม่ไม่เจอปัญหาสไลด์ดีนะครับ สไลด์ยังใหม่อยู่เลย ดูดูลักษณะแล้วนะ นะครับ สไลด์ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ก็ตามที่แจ้งเลยครับ แบบที่หนึ่งนะครับอ่า เหมาซ่อมอาบน้ำเหมือนใหม่เหมือนกันแต่ไม่ต้องเปลี่ยนสไลด์ใช้สไลด์เดิมนะครับพี่เช็คล้างอาบน้ำทั้งหมดนะครับ เช็คซ่อมทุกอาการเสียช็อตนะครับ เดี๋ยวสรุปกันอีกทีในไลน์นะครับ พี่เดี๋ยวคืนนี้ทำให้เลยนะครับ ครับพี่รื้อมาแล้วนะครับ ก็ ของพี่ จริงๆ mix mix พี่ยังใหม่อยู่เลยนะ ไม่ค่อยได้ใช้ใช่ไหมครับนานๆใช้ทีใช่ไหมเนี่ยเราเราเราสังเกต ฝั่งนี้สไลด์จะดูใหม่ๆดำๆนะเนี่ยช่วงนี้ก็ดำๆแต่ฝั่งนี้จะดู เหมือนมีฝุ่น ขาวๆนะครับ แถบนี้จะมีฝุ่นเออไม่รู้ไม่แน่ใจว่าทำไมนะ แล้วก็มันก็จะมีพวก ไม่ไม่แน่ใจว่าเก็บไว้ยังไง มันจะมีพวกคราบคราบความชื้นด้วยนะ นี่คราบความชื้นนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็ ปัญหาตรงเนี้ยคือที่เจอชัดๆเลย volume input นะ เดี๋ยวจะลองล้างดูก่อนนะว่าว่าดีขึ้นไหม อ่าว่าหายไหมนะครับ แล้วก็อ่าสไลด์โอเคนะ สไลด์ยังคู่ตัวเดิมมันยังดีอยู่เลย ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ใช้งานได้ดีอยู่ไม่ไม่เจอปัญหา volume เนี่ยเดี๋ยวเช็คล้างแล้วแล้ว test ดูก่อนว่าไหวไหมนะครับ ว่าจำเป็นจะต้องเปลี่ยนไหมนะครับ เดี๋ยวลองลองลองเช็คล้างดูก่อน เบื้องต้นคาดว่าไม่น่าต้องเปลี่ยนนะ เดี๋ยวลองล้างดูนะครับ แล้วเดี๋ยว ล้างเสร็จแล้ว test แล้วเดี๋ยว แจ้งพี่อีกทีครับ แล้วก็เดี๋ยวต้องเช็คหาอะไรอะไรเสียอะไรเสื่อม มีตรงไหนมีปัญหาบ้างนะครับอ่ะโอเคครับพี่เดี๋ยวผม ทำให้เลยนะครับ นี่กำลังทำอยู่นะครับผมเดี๋ยวอัปเดตให้ครับ ก็เดี๋ยวถ้าคืนนี้ดึกไปเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมอัปเดตอัปเดตให้พี่อีกทีเดียวตอนเช้าเลยนะครับ ครับพี่สรุปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้โอเคเลย
ก็ไม่ได้ขายนะ เออก็ถือแต่ว่าถ้าให้ไล่ราคาตรงนั้นก็เสียวๆหน่อย
mix พี่เนี่ยยังยังใหม่นะทั้งภายนอกภายในนะครับ
ประมาณนั้นมากกว่าครับ คำแนะนำคือ
ด้วยด้วยการที่ไม่ได้ใช้แบบ
ถือ นี่อันนี้ผมเป็นโบรกเลยเว้ย
นานมากอะไรเงี้ยนานๆใช้ทีอะไรเงี้ยนะครับ นานๆใช้ทีเนี่ย volume เนี่ยมีปัญหาแน่นอนแล้วก็ล้างยากมากนะครับ volume สวิตช์เนี่ยมีปัญหานะครับ พวกอะไรเสียอะไรเสื่อมก็ไม่ค่อยมี จะมีปัญหาพวก volume เป็นส่วนใหญ่เลย แล้วแล้วก็พวก ฝุ่นตกค้าง ตามบอร์ดนะครับ ก็จะมีปัญหากับพวกลายวงจรสะสมกับความชื้นนะครับ
ทรัมป์เนี่ย แต่ว่ามันก็พอจะตีความได้ว่า เออเขาดูจะดูถอยลง โลกก็เริ่มจับทางได้แล้วแหละว่า
ไอไอรุ่นเนี้ยนะใครใครที่ใช้อยู่เนี่ยนะแนะนำว่าให้ ให้ send หมดเลยนะเอฟเฟกเนี่ยชุดเอฟเฟกเนี่ยครับ เอฟเฟกชุดนี้เปิดสุด อันนี้เปิดเที่ยง แล้วก็ send หมดเลย sub หนึ่งสอง sub สามสี่แล้วก็ main แอล อาร์ เนี่ยครับ นี่นะครับ sub หนึ่งสอง sub สามสี่ main แอล อาร์ send เอฟเฟกนะครับเอฟเฟก volume หลังบอร์ดเอฟเฟกเปิดสุดก่อนบอร์ดเอฟเฟกเปิดเที่ยงหนึ่งเปิดเที่ยงนะครับ ประมาณนี้ โปรแกรมที่ เห็นเขาใช้กันส่วนใหญ่แล้วก็ผมก็ว่าเสียงโอเคนะสามสิบเก้า สามสิบแปดประมาณนี้นะครับ
เพราะว่าคนนี่กลัว พอคนกลัวก็เลยเข้าทองคำแต่คราวนี้เนี่ย
นะ
พอฝุ่นมันหายตลบอะครับ
นะ
กลายเป็นว่าทองคำที่ แรงลงมาเนี่ย เริ่มถูกตั้งข้อสงสัยแล้วเหมือนกัน
อ่าเอฟเฟกโอเคนะ reverb นะครับ reverb
แต่กลับกันเลยเนี่ย ปกติดอลลาร์มันจะต้องปรับตัวไง
ฟุ้งดีนะครับร้องเพลงแล้วไม่เหนื่อยนะ
ดอลลาร์ก็ยังไม่ได้แข็งขึ้นขนาดนั้น
แบบนี้
แล้วกลายเป็นว่ามีเม็ดเงินมากมาย
นะครับแล้วก็
ไหลเข้าพันธบัตร
ชุดสไลด์ main เปิดไว้ประมาณนี้เท่ากันหมดเลยนะครับพยายามอย่าอย่าอย่าไปเปิดเอาน้อยนะครับเปิดเอานี่ศูนย์ดี
มากสุดในรอบสามปี แต่ ช่วงเนี้ย ต้องบอกว่าโอเค
บี
เราเป็นคนไทยเราก็อาจจะจับตาเรื่องนี้
ศูนย์ ดี บีมาตรฐานนะ
แต่ว่าชาวคริปโตเองก็จะบอกว่าเฮ้ยบิตคอยก็มา
ชุดนี้ main ของ sub หนึ่งสองสามสี่เปิดศูนย์
ในขณะที่กูรู
ดีบี
ทองคำ
เท่ากันหมดนะครับ
เขาก็บอกว่าเฮ้ยธีมทองคำยังไม่จบ
ประมาณนี้นะครับ แล้วก็
แล้วก็จับตาเรื่องของ silver ด้วยนะ
เวลากด
คืออะไรก็ตามที่มักจะขึ้นตามทองเนี่ยถ้าคุณไม่ทันทองคุณต้องเข้าพวกนี้
send ตรงนี้ ถ้ากดหมดเลย ทุกปุ่มแบบนี้ มันดังขึ้นก็จริง
ไม่ใช่ไปเข้าอย่างอื่น
แต่มันจะเป็นโมมันจะเป็น mono มันจะไม่เป็นสเตอร์
วันนี้เรามาคุยกันครับว่า ม
สังเกตเวลาเรา
ี
pan เห็นไหม
ธีมของโลกตอนนี้ถ้าพี่คิมมองว่าความ
pan ซ้าย เห็นปะมันไม่หมด
ตลบอบอวนยังคงอยู่เนี่ย
pan ขวา
เม็ดเงินกำลังไหลไปทางไหนครับผม
มันไม่หมดเห็นปะ
ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับช่วงนี้เนี่ยก็อ่าน
นะครับ
research หลายตัวนะทั้ง
มันไม่สุดนะ
research macro นะครับ
เรากดแค่
research สายทองคำ ครับ สายเทคโนโลยีสายคริปโตรวมถึงสาย emerging market ด้วยนะครับ
อ่านี่ไม่กดอันนี้ไม่กดอันนี้ไม่กด อันนี้ไม่กดนะครับ กดสลับกัน
อืม ก็มี
กด L กด R กด L กด R สลับกันแบบนี้นะครับ
แนวคิดกันหลายๆตัวนะว่าไปทางไหนนะครับขอพูดถึงภาพรวมก่อนวันนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ตลาดหุ้นอเมริกาเองก็มีความท้าทายนะ
นะครับ เห็นไหม
แล้วก็
อย่างเงี้ย pan มันจะซ้ายขวา
บางคนก็มองว่าวิกฤตมันยังไม่จบนะครับเป็นแค่การเพิ่งเริ่มเฉยๆนะล่าสุดเนี่ยคุณเรดิโอเนี่ยก็ได้เขียนบทความ
สุดเลย จะเป็นสเตอริโอเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า โอเคการใช้งานก็ประมาณนี้นะครับ
ที่ น่าสนใจ
ก็ใช้งานได้โอเคทุกช่องนะครับ แล้วก็ สัญญาณ in เอ็กซ์ แอล อาร์ in phone ใช้ได้หมด out ออกหมดทุก out นะครับ แล้วก็ รุ่นนี้มันจะมี drop drop level drop ดี บี อยู่ข้างหลัง นะครับ สวิตช์อันนี้นะครับ ต้อง คือถ้ากดเนี่ยเสียงจะเบานะครับ ต้องต้องไม่กดนะ ข้างหลังเนี่ยต้องไม่กด ต้องไม่กดแบบนี้นะครับ อ่า นี่คือกด อันนี้ไม่กดนะครับ ต้องไม่กดนะ ถ้ากดเสียงจะ drop เสียงไว้เบามากเลยนะครับ เดี๋ยวจะงงแล้วก็ไป ไปเพิ่มพวก level input เยอะก็จะมีปัญหาง่ายเวลาใช้งานนะครับ
เปลี่ยนโครงสร้างเช่น
ต้นบอร์ดนะครับ
ตัวที่เร่งประสิทธิภาพของทางรัฐบาล แต่เอาเข้าจริงเนี่ยคุณอีลอน มัสก์เนี่ยก็ยอมรับว่าไม่ค่อยประสบความสำเร็จ
นะแพนมันจะสุดเห็นไหม
กับโดชอะไร ล้มเหลวก็ได้อะพูดตรงๆล้มเหลว
จะเป็นสเตอริโอนะครับ
ก็คือแทบจะลดอะไรไม่ไม่ได้เลยนะครับถูกแรงต้านทั้งหมดนะรวมถึงตัวหุ้นเทสลาเองเนี่ยก็ร่วงด้วยนะครับ
เอฟเฟก เนี่ยปรับแบบปรับแบบเนี้ยเอฟเฟกเปิดแค่ครึ่งเดียวก็
จนทำให้คุณอีลอนมัสก์เนี่ยนะครับ
เอฟเฟกเปิดแค่ครึ่งเดียวก็ดังล้นแล้วนะครับ
ก็ ต้อง
นะครับ
อ่า ในช่วงคริสต์มาสแล้วก็มาทำงานรถเนี่ยเป็นงานพาร์ทไทม์งาน
เนี่ย main effect เปิดสุดนะครับแล้วก็เอฟเฟก send ตัวนี้ เอ่อเปิดเที่ยงพอนะครับ
ภาควันหยุดแทนอะไรแบบนี้คืออ่ะตอนตั้งเป้าหมายเนี่ยโอ้โหแบบ
อ่าโอเคสรุปจบเสร็จเรียบร้อยครับพี่เอ่อเดี๋ยว เอ่อคุยต่อในไลน์นะครับ